สวัสดีครับนานาครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาเลาะอ่างเก็บน้ำนะครับเนาะ สวัสดีนานาสุขุสุขคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องของโจอีสานเนาะครับ บ้านนาครับผม ที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะครับ เมื่อกี้นี่ปลานิ่นอยู่นี่ครับนานาใส่ไงแต่ว่า ตอนนี้พ่อฝูงปลาตะเพียนครับผม ใส่กับบ่ใหญ่ปานใดครับผม รอยิงปลานิ่นครับตัวนี้ใส่งามครับปลานิ่นครับ ปลาตะเพียนกันหลายครับนานาแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ปลานิ่นครับ โดนวะก็ดังตุก เอ้าว่าบ่ถือนะ โอ้ยบ่ถือติ ดังตบบักแห้งบ่ถือ บ่ถืออีครับนะเอ้าเอียงวะ อุ้ย ว้าปลานิ่นใส่บัก ใส่งามเลย ใส่ท่อฝ่ามือนี่แหละ ยิ่งบ่ถือครับ โอ้ยเอาไหมเอานั่นนะเอาไหมเอาไหมเอาไหม ตอนเช้าๆซ้ำนี่ก็ ยังบ่ค่อยล่มนะครับสายๆมาบ่แน่บ่แน่ใจนะครับเพราะว่าหมู่บ้านได้มีฝนตกนะครับ ฝนตกยามมื้อแลงครับผม ไปทางใดล่ะผู้ว่า โอ้เมื่อกี้นี่ไง ดังโตบแห้งเลยว่าว่ามัน โดนเต็มๆครับบ่ถือ โอ้ ว่ามันถือคักๆเลยบ่ถือเสยวันนี้ ไปทางใดแล้วผู้บานนี่เห็นแต่ฝูงปลาตะเพียนครับนั่นน่ะ แดดกำลัง ออกนะครับ ปลาตะเพียนมันโตบ่ใหญ่ครับผมแต่ว่ามันหลายอีหลีเลย ตัวทอฝ่ามือนี่ ลองยิงเบิ่งว่าบด มันน้อยครับประมาณสามนิ้วแหละปลาตะเพียน โตบ่ใหญ่ครับ เป็นฝูงเลยครับ นี่ครับนั่นนะลองไปลองมาอยู่ปลาตะเพียนเนาะ ลองยิงเบิ่ง บ่ถือจักโต <laughs> โอ้ บ่ถือจักโตเลยครับนะตัวน้อยอ่ะรอลุ้นกันไหมครับ ยังวนไปวนมาโอ้ย ขั้นบ่มีแหนนะเอาแหวานได้เลยนี่ครับผม เป็นฝูงเลยครับ พอครับนั่นนะ บังไม่อีกวะยิ่งหลอดจังเลยวะ บังไม่เว้ย โดนบ่ โอ้ย ขามแล้วมานี่ มันบังต้นไอ้ไม่ยลาบครับผม บ่ถือซ้ำ เออ ลูกดอกไป นั่นพอดีเลยว่ะ นี่พลาดอีกแล้วครับผม บ่ถือบ่ถือ เอาไหมครับผม ยังบ่พอปลาใหญ่เลยครับนั่นน่ะ เราพาขี่รถเลาะเรื่อยๆเนาะครับ ชมบรรยากาศไปก่อนครับผม ลมก็บ่ค่อยมีเนาะแต่ว่าป่าบ่เห็นลอยเลย นี่ก็ฝูงปลานิลครับแต่ว่าตัวบ่ใหญ่ว่ะ ใส่ปลาเกลือเนี่ยครับนั่นน่ะ ตัวใหญ่ไปทางไหนเบิด ใส่ปลาเกลือครับ สับจักบาทนะหาปลามันกันครับ มันบ่นิ่งว่ะ ตัวบ่ใหญ่ครับผม ปะเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับว่าจะได้พ่อปลา ปลาติดคายครับผมอยู่ผม ใส่คายไว้บ่เห็นพากันมาเบิ่ง ปลาติดคาย จนตายแล้วก็มี เดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันครับผมว่าจะได้พ่อปลาใหญ่บ่ อืมบ่ถืออีกอ่ะ ยิ่งปลาคอบ่ถือกับนั่นน่ะโอ้ยอย่างวะ วานบ่ถือครับนั่นน่ะเต็มหัวเลย <laughs> สายบ่แลนเนาะ โอ้ ว่ามันบ่ถือ เพราะมันบ่ดิ้นแหละ เข้าเต็มกลางหัวเลยครับผม ว่าอยู่มันดังตบมันแห้งเลย เรียกว่ามันบ่ถือเนาะ นอกครับผมเอาจุดนอกเอา แต้มแรกแหกงานมาแล้วปลาคอน้อยครับ เก็บแต้มก่อนครับผม ได้ปลามานแล้วตัวหนึ่ง ไป เดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันต่อครับผม ว่าจะพ่อปลานิ่นใส่งามๆบ่ ปลานิ่นครับนั่นน่ะ โอ้ยบ่ถืออีกนะ ฮะ ปลาบ่ถือ โอ้อะไรวะ ปลานิ่นใส่ปลาเกลือนะเมื่อกี้ โอ้ เป็นจังไดดอกมือนี่ ปลาบ่ถือ บ่ได้เพื่อ เอาไหมครับเอาไหม เปิดกล่องมาท่านครับนะนาโอ้ยพันเนี่ย ใส่ งามอยู่ครับผม โอ้ไปพันแหน่คุณว่า มันลองเนาะ กดเปิดกล่องมาท่านครับ พันแหน่ว่าบักคักเลยบานเป็นปุ่มเลยพี่น้อง <laughs> ไปขึ้นโอ้ โหนะ ใส่ทอฝ่ามือนี่แหละเบิ่งมันพันแหน่ขึ้นมาดูบัน เออ ตัวหนึ่งแลนไปคุณ ย่านมันเข่าในแหน่ก่อนเนาะก็เลย บ่ได้เปิดกล่องประทันเลยยิงก่อนครับผม เอา มาแล้วครับผม ว่ามันตัวน้อยเด้อยู่ในน้ำนะเดี๋ยวเบิ่งตัวน้อยๆครับผมนี่ ใส่งามอยู่ นี่ครับ เขาในแหน่พันคักพันแหน่บัน อ๋อ จัดไปครับนะ เอา โอเคครับ นี่ใส่เบื้องในน้ำตัวน้อยๆครับ เอาขึ้นมากับใส่งามอยู่ครับผม ทอฝ่ามืออยู่ครับ นี่ครับไปเดี๋ยวไปลุ้น กันต่อนะครับเนาะ ยังมูพอใส่ใหญ่ๆเลยครับมื้อนี้ ไปเดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ อุ้ยถือ อุ้ยปลานิลบ่ถือครับนั่นนะโอ้คุณคุณไปแล้ว เฮ้ยใจห้อนเลยวะ เอ๊ะ ปลานิลลอยลงลงลงผ่านหนา โอ้ยังบ่หนีอยู่ครับ โอ้ยหางเอ้ย ใส่งามสมัยยังบ่ถือแดงเลยวะ ปลานิลหลุมนี่หลุมมันอยู่นี่ครับขาวๆ โอ้ยว่า เพิ่งไปเด้อ ลอยไม่ไกลยังบ่ถืออยู่ โอ้ใส่งามเลยนะ แต่มันตื่นไปก่อนครับ โอ้ยโน ปนี้ใส่งามนี่ยังบ่ถือแดงได ลอยมาหาหลุมมันมาเมื่อกี้นี่ โอ้ไปพุ่นซ้ำ โอ้ย รอดท้องอีกอะ โอ้ยเหี่ยงวะฮะ ไปแล้วครับนั่นน่ะ โอ้ยลองมาคุณซ้ำ โอ้ยบอกเขาเนี้ยเด้อ ใส่งามเลย โดนมั้ น่าจะโดนนะ น่าจะโดนครับผม น่าจะโดนครับ โดนแล้ว ข้างแดงเลยครับผม เกือบบ่ถือ อ้าวมันๆครับนั่นน่ะ ตัวนี้ก็ใส่นี่ก็เกือบโลนะครับ ใส่เกือบโลครับนั่นน่ะ นี่ครับผมสวยงามครับ อ้วนตุ๊บ เกือบบ่ได้กิน ยิ่งปลาจึงได้ออกมือนี่ ลองไปไก่ยิ่งบ่ถืออยู่ เอานี่ครับผม มันๆครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับนั่นนะ ครับนั่นนะถามสี่โตเลยครับผม ผมสิยิ่งถึงบ่นี่ ไล่กันมันลอยวนกันอยู่ มันบ่นิ่งครับผม นี่เด้อโน่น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  สามสี่โตเลยวะ ไปทางใดแล้วบ้านนี้ ว้ายขึ้นยางแล้วบ่เห็นเด้อบ้าน นี่ อ๋อขึ้นยางแล้วพันนี้ซ้ำบัน ใส่ไงเลยครับ โอ้ ขึ้นยางแล้วพันพอเห็นซ้ำเลยมานี่ไปทางไหนสี่โตเลยครับเมื่อกี้นี่ นี่ครับหลุมมันอยู่นี่ ตัวนี้เมื่อกี้ก็ยิ่งปลาหลุมลอยพุ่นเนาะย่างน้ำไปดีนะมันบ่เข้าแหนก่อน อยู่ไกลนึงยิ่งบ่ถืออยู่นี่โอ้ตาย ขี้ไล่ครับขนาดเลย เอ้าเมื่อกี้ลอยวนกันอยู่นี่ตั้งหลายตัว คุณหลุมมัน ตะหลุมป่าครับ ก็บ่รู้ว่า นานาที่มุดยิ่งมามามามุดหรือยังเนาะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า ปลาเนี่ยมันจะแตกๆหน่อยนั่นๆๆ ปลาอย่างเนาะขึ้นจิบน้ำเมื่อกี้ ป่ามันก็ระแวงเนาะครับเพราะว่า เขาเจ้ามุดยิ่ง คักขนาดเลย น้ำบ่เลิกครับนี่แถวนี้ เพียงอึกเพียงเอว เพียงข้อเป็นบางหมองเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อครับ ไปสมา ปลานิลกันนะนะใส่บัวใหญ่เนาะ ใส่แดดเดียวนะครับผมว่าสิยิ่งเมื่อกี้นี่ เข้าไปในปลาเนี้ยครับ ออกมาอีกบ่ล่ะ โจรเนาะครับพอรู้ว่าเปิดกล่องทันบ่ กล่องเปิดทันโอ้ใส่ไงอยู่ครับผม ปลานิลเนาะเอ้า หลุดบ่ โอ้นึกว่าหลุดโทษโทษโทษ อือฮึ เออ กล่องเปิดทันบ่บูครับนานาครับใส่งามเลยครับ ถือใส่วะ โอ้ ถือได้นี่ เอาเข่าเต็มอยู่ครับผม อุ๊บ ใส่โล่ครับนั่นนะเอ้ยหลุดอีหลีอู้ยเกือบไม่ได้กิน <laughs> โอ้ ถึกหน่อยเดียวไง โอ้ยเกือบโดดลงน้ำไป เอ๊ะเข้าใส่วะ นี่ครับเข่าไต่ นี่เข่าไต่ท้องอันนี้ ผมเพื่อหลายโพด เอา นี่ครับนั่นน่ะ ใส่โล่ครับ เอา มันมาเขา เอานานาครับสำหรับออกไม้มือนี้ก็ บ่แห้วเนาะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็อาจจะบ่ายโมงแล้วเนาะ มาเบิ่งผลงานกันครับผม นี่ ผลงานกันครับผมอยากขี่รถเลาะยิ่ง เลาะข้างข้างไปเรื่อยๆเนาะครับ มาเบิ่งผลงานใส่โล่ครับผม ยิ่งเกือบบ่ถือครับนานานี่ ตัวนี้ก็น่าจะเกือบโล่ได้เนาะ หลอดนี่ครับไต่เหงือกพอดีเลยครับผม ยิ่งเขาไต่เหงือกเนาะ ใส่โลกจะสองแต้มครับหน้านี่ ครับอ้วนๆเลยครับ กับปลาคอครับผม นี่ปลาคอ ตัวนี้ว่ามันยิ่งบ่ถือน้อยยิ่งทีเดียวครับ ครับผมผลงาน ครับ ครับนั่นน่ะเอาอย่างไรก็ฝากติดตามผลงานในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของโจอีสานบ้านนานะครับโดนๆก็ที่ได้เฮ็ดคลิป เทื่อนึงเนาะครับเนาะก็บ่ค่อยว่างเนาะครับก็ที่ได้เดินทางไปทำงานต่อเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากผลงานไว้ <coughs> หาแต้มเนาะครับนั่นน่ะเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขั้นได้มีโอกาส ก็สิลงคลิปเรื่อยๆเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยว่างครับติดงานเนาะครับ ไปเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม